สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Apple man นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธี เปลี่ยนลวดลายบนแป้นพิมพ์โทรศัพท์นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เข้ามาที่การตั้งค่านะครับ ต่อมาเราก็กดมาที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวต่อมาเราก็กดแป้นพิมพ์และวิธีป้อนข้อมูลนะครับ ต่อมากดแป้นพิมพ์นี้เราไปสำหรับรหัสผ่านนะครับ แล้วมากดตรงนี้นะครับ แล้วมากดธีมนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือปัจจุบันนะครับ แล้วเราก็เลือกธีมได้เลยนะครับ นี่ครับธีมก็จะมีอย่างนี้นะครับ พอเราใช้เรากดดาวน์โหลดนะครับ เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้กันก่อนนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเป็นรูปนี้นะครับ ลองรูปต่อไปกันนะครับ นี่ครับเราก็จะเปลี่ยนมาเป็นรูปนี้นะครับ นี่ครับรูปนี้นะครับ แล้วกดใช้นะครับ เราก็จะออกมานะครับ เปลี่ยนมาตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป กรุณากดติดตามด้านล่างนี้เลยนะครับ กดไลค์นะครับ และกด Subscribe นะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ